ติดตามการเสนอร่างกฎหมาย ย่อยเนื้อหาให้ทุกคนเข้าถึงง่าย กับรายการสแกนกฎหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสแกนกฎหมายนะครับพบกับผมคณรัฐยินดีมิตรเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับสแกนกฎหมายในสัปดาห์นี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในตอนร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติหวังเป็นหน่วยงานหลักส่งเสริมสนับสนุนและกำกับดูแลการปลูกไม้เศรษฐกิจให้มีเป้าหมายและทิศทางชัดเจนพร้อมสร้างแรงจูงใจให้เกิดการปลูกไม้เศรษฐกิจเป็นพืชทางเลือกเพื่อสร้างอาชีพให้ประชาชนครับโดยนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านของดร.เฉลิมชัยสมมุ่งครับผู้เสนอร่างกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติมาร่วมพูดคุยขณะนี้ดร.เฉลิมชัยอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับดร.เฉลิมชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
กับเบื้องต้นก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระของร่างกฎหมายฉบับนี้อยากให้ดร.เฉลิมชัยได้พูดถึงนิยามครับของคำว่าไม้เศรษฐกิจพร้อมยกตัวอย่างไม้เศรษฐกิจครับ
คำว่าไม้เศรษฐกิจนะหมายความว่าไม้ที่ปลูกขึ้นอยู่ มีอยู่ในที่ดินกรรมสิทธิ์เอกสารสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองหรือพื้นที่รัฐให้ใช้ประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับและให้ถือว่าไม่เป็นไม้หวงห้ามนะครับตามเพศใดของกฎหมายว่าการป่าไม้ที่แยกมาเลยครับ จากของกรมป่าไม้ที่แยกเลยว่าอันนี้เป็นเฉพาะเอกสารสิทธิ์เท่านั้นครับ
อืมครับ
อันนี้ชัดเจนครับ
ครับ
เพราะที่ดินเอกสารสิทธิ์ของภาคประชาชนเท่านั้นครับ
อืม
ตัวอย่างไม้เศรษฐกิจที่ผมเคยทำให้ไม้เศรษฐกิจตัวนี้นะครับสามารถ เป็นหลักทรัพย์ ในการประเมินเปลี่ยนแปลงเป็นหลักทรัพย์กับสถาบันการเงินได้
อืม
อยู่ในของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
ไม้เศรษฐกิจแรกที่เป็นพระเอกในการนำร่องไม้ ทั้งหมดในประเทศไทยก็คือตัวไม้กฤษณานะครับ
อ๋อ
ไม้กฤษณาไม้ยาง หมายถึงยางนะ
ครับ
ไม้ยางมันสินเทพามหอกนี พวก
อืม
กลุ่มไม้ตะเคียนเยอะแยะ ของเราทำตอนนี้มีอยู่ประมาณ200กว่าชนิดนะครับ
โอ้ครับ
คำว่าไม้เศรษฐกิจหมายถึง ไม้ยืนต้นทุกชนิดนะครับ
กับดร.เฉลิมชัยครับแล้วสอบถามถึงที่มาที่ไปนะครับของการจัดทำและเสนอร่างพระราชบัญญัติหรือพรบจัดตั้งสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติพศ ต่อสภาผู้แทนราษฎรครับ
คือตัวนี้นะครับภาคประชาชนนะครับมีปัญหาในการทำ สวนไม้เศรษฐกิจในการเรื่องของการ มีสิทธิ์ในตัวเองนะแต่ ไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยพูดง่ายอย่างเราทำจุดประสงค์ในการทำนี่ก็คือเรื่องของการทำคาร์บอนเครดิต แล้วแปลงคาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นหลักทรัพย์เป็นต้นไม้แลกเงินนะครับ แต่
ครับ
ภาคประชาชนไม่เคยมีอำนาจในการบริหารจัดการทรัพย์สินของตัวเอง ในที่ของตนเองเลยนะครับ เป็นที่มาไปว่า เราสมควรเป็นสำนักงานซึ่งแยกมาจาก เกี่ยวกับดูแลป่าโดยตรง ซึ่งนั้นคือเกี่ยวกับกรมป่าไม้ทำดูแลที่ ซึ่งไม่ใช่ป่านะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ที่ของเอกสิทธิ์นะ ต้องบริหารจัดการโดยหน่วยงานของภาคประชาชนเท่านั้นนะครับ ที่เกิดมาจากภาคประชาชนนะครับ ที่รู้กฎจริงๆเนี่ย
ครับ
ว่าที่ของเราเนี่ยจะบริหารจัดการอะไร มันต้องมาจากคนปลูกคนทำหรือประชาชนเสนอเองครับเรื่องสำคัญนะครับ เพราะกฎหมายตัวที่รัฐใช้ประกาศออกมาเนี่ย
ครับ
ถามว่าประชาชนชอบไหมอยากได้ไหมเขาไม่ได้ชอบเลยครับ
อืม
ครับเขาต้องการบริหารสิทธิทรัพย์สินของเขาในที่ดินของเขาคือไม้เศรษฐกิจนะครับ เป็นสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาตินะครับ ซึ่งเรา จัดตั้งมาทั้งหมดรวมทั้งหมด9กระทรวงหลักนะครับ ซึ่ง
อืม
เกี่ยวข้องในการเป็น one stop service นะครับ
ครับ
เพราะว่า ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ เราจะ ไม้เศรษฐกิจเนี่ยสักอย่างขออนุญาตออก
ครับ
หรือจะทำเรื่องคาร์บอนเครดิตสักอย่างเนี่ยถามว่าในงานไหนรองรับได้มั่ง วันเนี่ยต้องโดนไปกระทรวงทรัพย์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงส่งออกเลยโอ้
อืม
วุ่นวายไปทั่วเลยครับ
ครับ
พูดง่ายครั้งนึงขออนุญาตซึ่งเดือนก็ไม่จบครับ
โอ้
แต่ตัวนี้จะเป็น
ครับ
one stop service ของภาคประชาชนที่ปลูกไม้เศรษฐกิจจริงๆว่า มาในงานนี้ทุกอย่างจบในวันเดียวเรียก one stop service ครับ
อ๋อ ครับ
ไอ้แต่กฎหมายมันจะซับซ้อนเยอะแยะครับ
อืม
มีอะไรที่วุ่นวายไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการเป็น one stop service ซึ่งไม่เกี่ยวกับหน่วยงานอื่นเลยนะครับ
ครับ มาเจาะลึกกันต่อนะครับที่ร่างพรบจัดตั้งสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติพศฉบับนี้มีกี่มาตราสรุปภาพรวมหลักการเหตุผลและสาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ
คือกฎหมายแบบนี้ทั้งหมดมี 53 มาตราครับ
ครับ
แปลมาตราที่หลักสำคัญที่สุดหัวใจของการทำร่างบัญญัติก็คือมาตรา 3 มาตรา
อืม ครับ
3 ที่เป็นหัวใจหลักของกฎหมายทุกประเภทเป็นพระราชบัญญัตินะครับ แต่ยอดของหัวใจในกฎหมายฉบับนี้คือ คำว่าจบวรรครองสุดท้ายนะครับคาร์บอนเครดิตภาคการปลูกไม้เศรษฐกิจหมายความว่าสิทธิ์ที่ได้รับการเก็บกักคาร์บอนไดออกไซด์หรือลดแรงกระจก เพื่อลดความร้อนที่ผู้ปลูกไม้เศรษฐกิจรับจากผู้ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจก
อืม
ตัวนี้หัวใจสำคัญนะครับ เพราะตัวนี้ จะเป็นตัวเร่งเร้าให้ประชาชนรักษาต้นไม้ที่ปลูกไว้ หรือเป็นทรัพย์สินที่ปลูกไว้นะครับ ไปก็ตัดโค่น เร็วเกินกำหนด หรือ
อืม
ถ้าเขามีรายได้ตัวนี้นะครับ เราสามารถช่วยเหลือประชาชนให้ดีอยู่ดีได้
อ๋อ
และตอนนี้ครับหน่วยงานเราเนี่ยไปกว่านั้นคือเราประเมินคาร์บอนเครดิตเนี่ยเสร็จแล้วเราแปลงคาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นต้นไม้แลกเงินเข้าใจไหมครับ
โอ้ ครับ
เพราะไม้แลกเงินน่ะมีสถาบันรองรับคือกระทรวง กระทรวงพาณิชย์นะครับเพิ่งทำมาก่อนนะฮะ
อืม ครับ
แล้วผมเนี่ยพอประเมินคาร์บอนเครดิตพูดว่าประชาชนมีแปลงปลูกต้นไม้อยู่รอบบ้านนะครับ
ครับ
เขาสามารถประเมินคาร์บอนเครดิตได้ 100,000 บาทใช่ไหมฮะ
อืมครับ
100,000 บาทเนี่ยผมก็คูณ5เท่าเลย5เท่าเนี่ยเขาได้ไป5ปี
ครับ
คือ500,000นะครับแต่การอนุมัติเนี่ยต้องขออนุมัติจากกรมพัฒนากิจการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
เขาจะไปเกิน 80% คือประมาณ 400,000 บาทนะครับ
อืม
ตัวนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีหน่วยงานเราเนี่ยนะครับ อนุมัติการจดทะเบียน เป็นของกระทรวงพาณิชย์แล้วเนี่ยเราจะปล่อยระบบของการช่วยเหลือประชาชนในการปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เวลา5ปีคือ 400,000 บาทใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ประชาชนผู้ปลูกไม้เนี่ยไม่จำเป็นต้องคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยเลย
อ๋อ
ไป
ครับ
ตัวนี้ตัวหลักสำคัญของเรานะเพราะอะไรประชาชนติดหนี้แทบตายอยู่แล้วคนปลูกต้นไม้เนี่ยไม่เคยมีรายได้เลยนอกจากโค่นไม้
ครับ
และต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาได้เงินไปปุ๊บเนี่ยดอกเบี้ยพร้อมต้นและดอกเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายคืนเลยแม้แต่บาทเดียวระยะ5ปีนะครับ
อ๋อครับ
เขาสามารถเอาเงินตัวเนี้ยไปใช้หนี้ธ.ก.ส.ที่ยืมสินที่เขายืมมาเอาไปใช้หมดเลย5ปีโดยที่ไม่ต้องจ่ายคืนแต่ให้ต้นไม้ใช้หนี้แทนคุณเข้าใจไหม
ครับ
อันนี้ครับเราจดทะเบียนถูกต้องนะครับ
อืม
และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะให้ต้นไม้ใช้หนี้แทนโดยที่เราไม่เอาโฉนดหรือที่ดินมาเป็นส่วนควบด้วยเราไม่เอาเลยโฉนดเนี่ยเอาโฉนดเนี่ยเอาไว้กับเจ้าของที่ดินเพื่อให้เขาทำกินต่อครับ
ครับ อืม ครับ
นี่เป็นการบริหารการของประเทศไทยแบบมั่นคงยั่งยืนตัวนี้หัวใจสำคัญของการที่ผมทำนะครับเพื่อหลักเพื่อประชาชนกินดีอยู่ดีและระยะยาว
อืม
อันนี้เศรษฐกิจประเทศไทยนะ
ครับ
ถ้าร่างนี้ประกาศใช้รับรองเฮทั้งประเทศครับ
อืมครับ
จะมีเงินหมุนเป็นมหาศาลก็เพราะเราเนี่ยในการซื้อขายไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ทำการ ปล่อยสินเชื่อของผ่านกระทรวงพาณิชย์นะ
ครับ
ไปเนี่ยค่อนข้างหลายร้อยรายแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ
นะไม่ประกาศนะเราใช้กฎหมายของกระทรวงพาณิชย์นำหน้าไปก่อนครับ
อืม ครับ ฟังมาถึงตรงนี้ครับดรเฉลิมชัยครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเข้าใจแล้วแต่ว่าหลายคนนะครับยังมีข้อสงสัยนะครับคำว่าคาร์บอนเครดิตคืออะไรอยากให้ดรเฉลิมชัยได้สรุปใจความสำคัญครับ
อ๋อคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับเป็นสิทธิที่คนปลูกต้นไม้นะครับไม้ยืนต้นทุกชนิดนะที่ได้รับค่าชดเชยจากผู้ปล่อยก๊าซผู้ลดผู้โรงงานต่างๆในยุโรปต่างทั่วโลกนะครับที่ผู้ทำลายลดโลกร้อนนะครับเขาต้องหาซื้อคาร์บอนเครดิตจากการปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ
อืม
เอาไปทำ balance ที่โรงงานของเขาครับเข้าใจไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมีต้นไม้ยืนต้นที่เดียวที่สามารถลดโลกร้อนได้โดยตรงครับอย่างอื่นไม่มีทางเลยครับ
อืม ครับ
เพราะต้นไม้เนี่ย ไม้1 ลูกบาศก์เมตรสามารถดูดซับเก็บกับประเทศไทยได้300 กิโลคาร์บอนเข้าใจไหมครับ
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นไม้ต้นเนี่ยทุกไม้ยางนาแถว101เลยนะ
ครับ
ตอนนี้คนตัดเยอะเขาขายต้นละประมาณ 30,000 50,000 นะครับ
ครับ
แต่ถ้ากำลังคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับเขาสามารถได้มากกว่าที่เขาจะขายต้น
อืม ครับ
หรือจะรับเงินค่าบริษัทไม่มีใครอยากทำลายทรัพย์ของตัวเองครับและต้นไม้สามารถแลกเป็นเงินได้นะครับ
ครับ
ถ้าไม่สามารถแปลงเป็นต้นไม้แลกเงินได้สามารถประชาชนเขาจะโค่นต้นไม้ทิ้งไหม
อืม
เพราะเนี่ยมันจะทำให้เขามีรายได้ลดโลกร้อนได้โดยตรงครับ
ครับ
ลดลากเรือนกระจกคือโดยตรงอันนี้คือทั่วโลกเขาทำหมดแล้วยกเว้นประเทศไทยยังทำไม่ทำกันนะครับ
อืม อืม
ประเทศไทยยังงงๆกันอยู่เยอะครับ
ครับแล้วในส่วนของผู้เกี่ยวข้องกับร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับทั้งโดยตรงโดยอ้อมและผู้เกี่ยวข้องทั่วไปมีหน่วยงานใดและบุคคลใดบ้างครับดร.เฉลิมชัยครับ
คือตัวนี้นะครับ คือพลังงานเนี่ยมันจะมาจากหลายหน่วยงานหมด9กระทรวงนะครับ9กระทรวงครับ
ครับ
แล้วก็เรามีของ คณะกรรมการซึ่ง มาจากภาคประชาชนซึ่งมีความ เรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ครับ
กรรมการเนี่ยมาจาก สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
โอ้ ครับ
กระทรวงศึกษาอวนะครับ
ครับ
จากกระทรวงเกษตรกระทรวงที่เกี่ยวเอามาหมดเลยครับ
ครับ
กระทรวงชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงพา
ครับ
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
นี่ครบเลยนะครับทุกหน่วยงานซึ่งที่พูดตั้งแต่แรกว่าถ้าคุณขออนุญาตต้องผ่านตรงนี้หมดเลย
ครับ
เพราะนั้นเดินครึ่งเดือนก็ไม่จบครับการขออนุญาตแต่ละอย่างนะครับแล้วเราก็มีของคณะกรรมการผู้ทรงวุฒิของเราเนี่ยมาจาก
ครับ
ผู้ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจครับวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ครับ
สหกรณ์ทั้งหลายเกี่ยวกับไม้เศรษฐกิจเอามาเป็นกรรมการเป็นผู้ทรงวุฒิช่วยเหลือในการทำงานครั้งนี้ครับซึ่งจะทำให้งานเนี่ย ไปดีค่อนข้างดีแล้วครับและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ครับ
กฎหมายแบบนี้เสนอโดยภาคประชาชนประชาชนทั้งหมดทั้งประเทศนะครับมีความต้องการอยากได้กฎหมายฉบับนี้นะครับ
ครับ
มากครับแต่ตอนนี้นะครับผมประสานทั้งสวสสและทุกคนอยากให้
อืม
กฎหมายฉบับนี้นะครับ
ครับ
เข้าสภาด่วนที่สุด
ครับ
แต่นี้นะครับ ท่านประธาน รัฐสภานะ ก็ คิดว่ากฎหมายแบบนี้มันเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ผู้ที่สามารถอนุมัติกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินได้คือนายกรัฐมนตรี
โอ้ครับ
แต่ตอนนี้ครับยังไร้เงียบเงาของนายกที่จะอนุมัติผ่านให้นะครับผมก็ไม่ทราบว่านายกเขาคิดอะไรอยู่
ครับ อืม
เขาไปคิดถึงประชาชนคนปลูกต้นไม้บ้างหรือไงผมอยากถามจากข่าวนี้เลย
ครับ ครับ
ครับอย่างอื่นนะครับเศรษฐกิจอ่ะ คุณทำรากหญ้า กฎหมายแบบนี้มันถึงจะของแท้
อืม
ทำให้ประชาชนกินอยู่ดีคุณไม่ต้องไปเร่งไปทำอะไรอย่างอื่นครับเชื่อผมอ่ะ
ครับ
ประชาชนเองทั้งประเทศและปีนึงมีรายได้เป็นตั้งแต่ล้านเข้าประเทศโดยอัตโนมัติเงินที่เข้ามาเลยเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เงินประเทศไทยเลยครับเงินต่างชาติเงินของอาหรับเงินทองยุโรปทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อันเนี้ยมันจะทำให้เขาน่ะกินดีอยู่ดีแบบ 100% คุณไม่ต้องไปเอาภาษีของรัฐบาลของประชาชนไปจ่ายด้วย
ครับ
เงินตัวนี้ไหลมาที่มาระบบของการซื้อขายของระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยสัญญาไป เรียบร้อยแล้วแต่ การโอนเงินแหละมันติดตรงว่ากฎหมายของเรายังไม่ผ่าน
อืม
ตอนนี้เราก็โอเค ไม่ผ่านใช่ไหมผมก็ใช้กฎหมายของกระทรวงพาณิชย์ไปก่อนนะครับ
ครับ
ตรงก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดแปลกจากเรื่องจริงเราทำเรื่องจริงนะครับแล้วเราก็มีตัวที่เป็นพระเอกการนำร่องคือใช้กฤษณาเนี่ยมันสามารถส่งขายต่างประเทศแล้วก็เอาตัวนี้มาหมุนในการทำงานก่อนเพื่อให้เห็นว่าประชาชนไม่เคยรับการสนับสนุนจากรัฐเลยแต่เราทำไมเราถึงทำได้ครับผมมีคำถามท่านนายกรัฐมนตรีนะว่าเวลานี้ประชาชนพร้อมที่ให้ท่านช่วยเหลือร่างแบบนี้ให้ผ่านแต่ทำไมท่านไม่ทำ
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ตัวนี้มันไม่ได้เล่าเรื่องไปหาบ่อนคาสิโนมาตั้งหรอกตัวนี้มหาศาลกว่าบ่อนคาสิโนอีก
อืมครับ
และทั่วโลกเขาต้องการทั้งหมดนะครับเขาต้องการซื้อขายคาร์บอนไฮเดรตโดยระบบแต่ไม่มีหน่วยงานไหนที่รองรับได้เลยในประเทศไทยแต่ทำเรื่องแรกรู้ที่จริงคาร์บอนไฮเดรตมันต้องมาจากไม้เศรษฐกิจเท่านั้นนะครับถึงจะถูกต้อง
ครับและหนึ่งกลไกสำคัญก็คือเรื่องของแนวทางการดำเนินงานอำนาจและหน้าที่ของสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติเป็นอย่างไรบ้างครับตามที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้ระบุไว้ครับ
คือหลักๆนะครับของหลักๆของเราจริงๆแนวทางมันค่อนข้างเยอะนะครับคือแนวทางหลักนะคือเป็นศูนย์กลางของการควบคุมการดูแลการเกี่ยวกับไม้เศรษฐกิจในประเทศไทยและระหว่างประเทศครับตัวนี้เป็นหน่วยงานหลักของเราที่เราตั้งใจจะทำนะครับ
ครับ
เรื่องแปรรูปไม้ต่างๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะตอนนี้สุดมาตรา 7ของหมายไม้มันหลุดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมัน ปัญหาไม่สำคัญแต่หลักๆก็คือเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลไม้เศรษฐกิจและเรื่องคาร์บอนไฮเดรตนะครับโดยตรงนะครับ
อืมครับ
หน่วยงานนี้จะโดยตรงทำให้ประชาชนมีส่วนยึดเหนี่ยวว่าการขออนุญาตเขาต้อง หน่วยงานนี้เป็นหลักนะครับ
ครับ
และต่างประเทศนะถ้ามีหน่วยงานนี้เขาสามารถประสานติดต่อได้โดยตรงเข้าใจไหม
อืมครับ
เพราะตอนนี้เราออกพื้นที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยบางหน่วยงานถามว่าเอาแล้วหน่วยงานไหนเป็นหลักคือประเทศไทยจะคิดแต่ราชการราชการแล้วก็ราชการนะครับไม่คิดถึงหัวใจประชาชนซึ่งเอาภาษีประชาชนมาจ่ายเงินราชการเข้าใจไหมครับเพราะนั้นตัวนี้เป็นหน่วยงานหลักซึ่งในการเอกสารและการงานให้เป็นไปตามข้อตกลงต่างมีค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดกันเพราะว่าชั่วโมงไม่จบว่าเรื่องนี้ <laughs> ยาวครับ
อา ครับ แล้วในส่วนของที่มาองค์ประกอบอำนาจและหน้าที่ของคณะกรรมการกำหนดนโยบายและแนวทางการส่งเสริมและสนับสนุนภารกิจของสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับพนักงานตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยขอเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งมีงานที่ทำงานด้วยกันมา9กระทรวงที่ตามหลักที่ผมบอกไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่เราจะขึ้นตรงกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพหลัก
อืม
นะครับแต่นี้เป็นเหมือนเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ หน้าที่กำหนดนโยบายเนี่ยมาจากคณะกรรมการไม้เศรษฐกิจแห่งชาติตัวนั้นนะครับซึ่งมาจากปลัดกระทรวงเป็นเจ้าตัวหลักครับเป็นตัวหลัก
อ๋อ
ในการนะครับ
ครับ
ตัวนั้นตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนโดยตรงเรื่องไม้เศรษฐกิจที่ประเทศไทยไม่เคยมีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม้ดินกรรมสิทธิ์ของเราเนี่ยจะขออนุญาตทำไมต้องไปขอป่าไม้ใช่ไหม ทุกอย่างมีรวมอยู่คนละกระทรวงคนละที่เลยแล้ว
ครับ
ผมได้ย้ายไปอยู่กระทรวงทรัพย์เนี่ยไม่รู้ว่าไปขออนุญาตกรมไม้วันนี้ไปขออนุญาตปลูกป่าหรือไปตัดต้นไม้ เมื่อวานขออนุญาตปลูกป่านะ วันนี้ขอตัดต้นไม้พรุ่งนี้จับมันก็สับสนโอลหม่านนะครับ
ครับ
ไม่มีหน่วยงานที่ดูแลโดยตรงเพราะฉะนั้นหน่วยงานนี้จะดูแลเรื่องไม้เศรษฐกิจโดยตรงจากภาคประชาชนของที่เขาปลูกต้นไม้ไว้อันนี้โดยตรงนะครับไม่ต้องสับสนมาเพราะ
อืม
บางนี้ถ้าเป็นดูแลของหน่วยงานกรมป่าไม้เนี่ยเกี่ยวกับตัวนี้เป็นไม้หวงห้ามไหมผิดกฎหมายไหมใช่ไหม
ครับ
แต่ไม้เศรษฐกิจหมายถึงไม้ที่เป็นไม้หวงห้ามนะครับ
อืม
ตอนนี้จะเป็นดูวันทรัพย์สินโดยตรงประชาชนน่ะต้องการแปรรูปไม้ปุ๊บน่ะมาทำตรงนี้โดยตรง
ครับ อืม
จะเอาไม้เศรษฐกิจซึ่งเป็นไม้ท่อนไม้แปรรูปอะไรน่ะออกไปต่างประเทศน่ะก็หน่วยงานนี้โดยตรงครับ
ครับและมาถึงไฮไลท์สำคัญที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ครับดร.เฉลิมชัยครับอยากให้ได้พูดถึงความคาดหวังนะครับต่อการตรากฎหมายฉบับนี้ตลอดจนประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศชาติสังคมและประชาชนหากประเทศไทยมีกฎหมายฉบับนี้ครับ
โอ้นี่เป็นหัวใจหลักเลยนะเราถ้ากฎหมายแบบนี้ประกาศใช้นะครับเราจะเป็นประเทศแรกของอาเซียนนะครับซึ่งมีกฎหมายไม้เศรษฐกิจดูแลโดยตรงและก็มีหน่วยงานซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของกระทรวงเกษตรเนี่ยมาดูแลเรื่องคาร์บอนเครดิตโดยตรง
โอ้ อืม
จากภาค ถามว่าตอนนี้ ผมพูดตรงเลยว่า
ครับ
เรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยยังไม่มีกฎพระราชบัญญัติในประเทศไทยเลยแม้แต่ฉบับเดียวนะครับ
อืม
ฉบับนี้จะเป็นฉบับแรกของประเทศไทยซึ่งตราโดยพระราชบัญญัตินะครับผ่านสภาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับและดูแลเรื่องเศรษฐกิจคาร์บอนเครดิตโดยตรงประเทศไทยตอนนี้ยังมั่วๆกันอยู่นะไม่รู้ว่า
ครับ อืม
หน่วยงานไหนที่ดูแลเรื่องคาร์บอนเครดิตบ้าง
ครับ
ดูแลเรื่องอันนี้ดูแลเฉพาะไม้ที่ดินกรรมสิทธิ์นะไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นต้องแยกแยะโดยตรงนะครับถ้าเป็นไม้อย่างอื่นต้องโยนในทางหน่วยงานอื่นเขาอันนี้จะไม่รองรับหน่วยงาน
ครับ
เช่นพื้นที่ป่า อุทยานเราไม่เกี่ยวกับกฎหมายกฎนี้ครับนั่นเป็นหน้าที่ของกรมอุทยานกระทรวง ของกฎหมายสองอย่างอันนี้จะเกี่ยวกับไม้ที่ดินกรรมสิทธิ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม้ตัวนี้
ครับ
ถ้ากฎหมายตัวนี้เกิดขึ้นนะรับรองประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องออกงบประมาณไปรณรงค์การปลูกป่าแล้วครับ
อืม
เขาทำเองเขาปลูกเองเองเพราะนี่มันถึงรายได้ของเขาอันนี้เป็นการลงทุนการทำงานของเขาเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่ปู่ย่าตายายก็มีให้อยู่ปลูกอย่างไม้ยางไม้อะไร
อืม ครับ
เป็นร้อยนะครับมันเป็นทรัพย์ของเขาซึ่งตัวนี้มันสามารถเจริญขึ้นทุกปีมันจะได้มีรายได้ทุกปีถามว่าเขาปลูกไหม
ครับ
รัฐไม่เป็นต้องไปออกกฎหมายไปออกอะไรที่รณรงค์การปลูกป่านะครับ
อืม
ไม่ใช่ครับปลูกป่าวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไม่เกินเดือนก็ตายหมดแล้ว
ครับ
ผมกล้าพูดเพราะอะไรเพราะว่าการปลูกป่าในภาครัฐเนี่ยหาความเจริญยากแต่ประชาชนปลูกที่ดินกรรมสิทธิ์เขาเนี่ยเขามีเป้าหมายในการว่าตัวนี้ได้คาร์บอนเครดิตนะสามารถทำต้นไม้แลกเงินได้นะอายุ5 ปีนะมันจะมีหลักทรัพย์ได้ทุกปีทุกปีทุกปีสามารถทำต้นไม้แลกเงินได้ถามว่าดีกว่าเลี้ยงหมูไหมเพราะต้นไม้เนี่ยโรคมันก็น้อย
อืม
รายได้ดีขนาดนี้สามารถแลกเงินได้ถามว่าประชาชนมีความมีเป้าหมายที่ชัดเจนต้องการได้มีกฎหมายแบบนี้ใช้เขาจะปลูกต้นไม้อย่างมหาศาลโดยตัวเขาเองรัฐไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับเขาสามารถดูแลตัวเขาเองได้ อันนี้คือ ไม่ต้องเอาปลาไปใส่ปากเขาให้เขาเลี้ยงปลาเองในหลวงรัชกาลที่ 9เคยดำรัสไว้นะครับเพราะนั้น
ครับ
สมควรยิ่งที่สนับสนุน กฎหมายแบบนี้อย่างถูกต้อง 100% และประเทศของเราเนี่ยเจริญก้าวไกลโดยระบบประเทศไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของทั่วโลกครับว่าประเทศไทยทำได้อย่างไรโดยภาคประชาชนทำให้มีลดโลกร้อนได้
ครับ
ทำจิตโดยต้นไม้ที่มาจากประชาชนปลูกเองสร้างขึ้นมาอยู่ในที่กรรมสิทธิ์นะครับอันนี้ผมคาดว่านะกฎหมายแบบนี้ประกาศใช้ผมว่าไม่เกินครึ่งปีเนี่ย
ครับ
คนโอบคนวันออกกลางจะหลั่งไหลมาประเทศไทยมาท่องเที่ยวมาดูการปลูกไม้เศรษฐกิจประเทศไทยอันนี้ได้หลายอย่างนะครับ
ครับ
ได้มั่นคงของครอบครัวประชากิจนะครับสองได้การศึกษาดูงานคือการท่องเที่ยวของต่างชาติยุโรปกับตะวันออกกลาง
ครับ
อย่างมหาศาลมาดูครับและได้ลดโลกร้อนโดยอัตโนมัติครับ
อืม ครับ
นะครับถามว่าอากาศจะดีไหมไม้เศรษฐกิจมันไม่ได้ใช้ยาเคมีไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
อาครับ
พออากาศเนี่ยฝนจะตกตามฤดูกาล
ครับ
ทุกคนอยู่เมืองเนี่ยเหนื่อยเบื่อร้อนแต่อยู่กับอยู่บ้าน happy ครับแต่ต้นไม้มีเห็ดที่ได้ขึ้นโดยธรรมชาติเป็นไปหมดนะครับ
โอ้
และ
ครับ
ตอนนี้ ถ้ามีการปลูกป่าปลูกป่า ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงดีมีทรัพย์สินมาทุกปีทุกปีรับรองประเทศชาติมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับอันนี้
ครับ
ครับ
ครับและปิดท้ายในรายการสแกนกฎหมายในวันนี้นะครับอยากให้ดร.เฉลิมชัยครับได้ฝากข้อสังเกตต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวในการสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติพศฉบับนี้ครับ
ครับผมเองนะผมประสานสวสสนะว่า ความรู้สึกของสวสสทุกท่านนะครับต้องการสนับสนุนและโหวตวาระ1 2 3ผ่านตัวนี้แน่นอนครับผมมั่นใจ 100% นะครับ
อืม
ทุกท่านอยากได้มีไม้เศรษฐกิจปลูกขึ้นสัก ของประชาชนทุกคนนะตอนหาเสียงบอกรักประชาชนนะครับอยากประชาชนกินดีอยู่ดีตัวนี้แหละเป็นหลักของกลางท่านซึ่งไม่ต้องอะไรเลยตัวเนี้ยถ้ากฎหมายแบบนี้ผ่านนะ คุณหาเสียงสบายเพราะว่าการกินดีอยู่ดีเนี่ยคุณไม่ต้องไปจ่ายตังอะไรเลยอันนี้ทำให้มันคงและฝากสำคัญที่สุดนะตอนนี้ทุกอย่างกฎหมายเนี่ยครับประธานสภาก็ส่งไปที่นายกตอนนี้นายกรัฐมนตรีคนเดียวนะที่ตัดสินเรื่องนี้นะครับเพราะผมขอฝากเป็นเรื่องหลักนะ
อืม ครับ
นายกต้องมาเข้าข้างใจเข้าใจประชาชนว่าในเมื่อประชาชนเขาทำกฎหมายขึ้นมาร่างกฎหมายมาแล้ว คุณสมควรอนุมัติผ่านนะครับเพื่อให้อำนาจกลับไปที่สวสสเข้าโหวตในวาระ1 2 3นะครับ
ครับ
ขอฝาก อย่างสูงครับท่านนายกรัฐมนตรีขอเห็นใจประชาชนอย่างแรงนะครับเพราะเขาตั้งใจทำงาน
ครับ
ร่างแบบนี้ทั้งประเทศนะครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับความสำคัญครับของร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งสำนักงานไม้เศรษฐกิจแห่งชาติฉบับนี้นะครับโดยสรุปอย่างที่ดร.เฉลิมชัยได้ระบุไว้นะครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชม ว่าจะทำให้เกิดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ สมดุลและยั่งยืนครับ พร้อมกับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนด้วยครับหลังจากนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะได้รับคำรับรองจากนายกรัฐมนตรีเมื่อใดและเมื่อได้รับคำรับรองแล้วก็จะเข้าสู่การพิจารณาในระเบียบวาระของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะครับและต้องติดตามด้วยว่าผลการพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะออกมาเป็นเช่นไร รวมไปถึงครับหากผ่านการพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วก็จะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมวุฒิสภาว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับโดยรายการในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณครับดร.เฉลิมชัยสมมุ่งผู้เสนอร่างกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับขอครับสวัสดีครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสำหรับรายการสแกนกฎหมายในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมคณรัฐยินดีมิตรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ